โอเค มาดู สอบสังคม อันนี้เหมือนแบบข้อสอบเขาพยายามออกใหม่นะ น่าจะมีคนช่วย อ่า มีทีมงานที่แบบออกข้อสอบค่อนข้างดีนะ แต่บางข้อแค่นั้นแหละที่อย่างภาษาอังกฤษอย่างเงี้ยไม่ถูกต้องตามตามตามการใช้จริง โอเค ข้อ ร้อยยี่สิบเอ็ด ในรัชสมัยใดเกิดสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง วิธีเช็คไปอะไรอ่าอันนี้ต้องเปิดแหละ เช็คไปเลย อ่า
อันที่สี่
จริงเหรอ When was
ผมว่านะ
World War One happened? อ่ามันคือปีไหน มันคือ July อ่า อันนี้นะ มันเป็นปี หนึ่งเก้าหนึ่งสี่อ่า เราก็ต้องเทียบไปอีกว่า หนึ่งเก้าหนึ่งสี่ ตรงกับรัชสมัยใดเนาะ What years of uh, what reign อันนี้ไม่ใช่ เออ แล้วทำไมต้องค้นเป็นภาษาอังกฤษ <laughs> What reign uh, of Thai king when was when the World War One start? อือหือ มัน not World War One มีไหม ไม่ใช่หืมหนึ่งเก้าหนึ่งสี่อ่าตรงกับรัชสมัยใดหนึ่งเก้าหนึ่งสี่อ่าเทียบภาษาไทยที่ห้าสี่สามบวกเข้าไปห้าสี่สามหนึ่งเก้าหนึ่งสี่นี่จริงๆจริงๆก็มันไม่ได้ยากขนาดนั้นเนาะแล้ว <laughs> ทำไมต้องแบบหายากอ่ะสงครามโลกครั้งที่หนึ่งสงครามโลกครั้งที่หนึ่งเกิดขึ้นในรัชกาลใดเออนี่มีคนถามมาละอันนี้ครั้งที่สองครั้งที่หนึ่งเกิดขึ้นในรัชสมัยใดอ่ะนี่หนึ่งเก้าหนึ่งเจ็ด
การที่ หก
เจอ นี่ โอเค รัชกาลที่หกเนี่ย
ครับ
โดยอ่า หนึ่งเก้าหนึ่งเจ็ดหรือเมื่อศตวรรษที่หนึ่งศตวรรษที่แล้ว พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หกทรงประกาศสงครามกับฝ่ายมหาอำนาจกลางซึ่งนำโดยเยอรมนีและออสเตรียฮังการี หลังจากคงท่าทีเป็นกลางอย่างเคร่งครัดมาเกือบสามปี หลังสงครามโลกครั้งที่หนึ่งเริ่มต้น การเลือกข้างของของสยามในท้ายที่สุด เป็นความจำเป็นทางการเมือง โอเค อ่ะ ก็เป็น หนึ่งเก้าหนึ่ง หนึ่งเจ็ดอ่ะ มาดูต่อ คำถามต่อไป แสดงนี้ตอนนี้เริ่มเบลอละ <laughs> ต้อง
ใช่ครับ
มองไม่ไม่เท่าไหร่ละ เพราะว่าเราเรียนจีนตอนเช้าแล้วก็ต่อ อันนี้ เออ อ่ะ อันนี้ก็ตอบข้อ
สาม
สามโอเค อ่ะไม่ได้ not อ่าแล้วทำไมมันไม่ได้ ทำไมมันกลายเป็นมือนะ ก็ใช้อันนี้แล้วง่าย อ่ะไม่ ทำไมกลายเป็นรูปมือแล้วจ้ะ มันเขียนไม่ได้ ต้องให้ใช้อะไร อ่ะ เอาใหม่ อ้าว ทำไม โอเค ได้ละ อ่า อันนี้รัชกาลที่หกไป ประเทศไทยเริ่มเปิดประเทศรับยุโรปอย่างกว้างขวางในสมัยใด อันเนี้ย ตอบยาก ด้วยความที่
ครับ
คือถามว่า คือ จริงๆแล้วฝรั่งอะมาในประเทศไทยตั้งแต่อยุธยาเนาะ บางทีเผลอๆ
ครับ
ถึงสุโขทัยเลยด้วยด้วยซ้ำ แต่ ยังไง เปิดรับ เราจะตอบยังไงอ่ะ จะตอบยังไงว่าเปิดรับ อย่างกว้างขวาง คือรัชกาลที่สามเขาเริ่มรับรู้แล้ว แล้วก็บอกว่าการศึกข้าง ข้างพม่าข้างอะไรมันก็เห็น ไม่ได้ แล้วเราก็ควรเรียนตามอย่างเขาอะไรเงี้ย รัชกาลที่สามก็ ก็โอเคละนะคำตอบตอบไม่ได้เอาจริง
ครับ
นะ แต่ว่าถ้านึกถึงความเป็นจริงเนี่ย อ่าความที่แบบเริ่มกว้างขวางท่านเปิดรับจริงๆก็คือ อ่ารัชกาลที่รัชกาลที่สี่ สมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ท่านเปิดรับจริงๆด้วยเหตุผล อ่าสิ่งหนึ่งก็คือท่านให้ลูกของท่านทุกคนเรียนภาษาอังกฤษ แล้วก็ใครไปเรียนเมืองนอกได้ก็ไปเรียนนะ แล้วก็ อ่า ที่เกิดตำนานเรื่องแอนนา and the King ก็คือรัชกาลที่สี่นี่แหละ แล้วก็วิทยาการต่างๆของ ของท่านเขาก็ทำให้ คนทั้งโลกเนี่ยเขาก็เชื่อมั่นนะอย่างการคำนวณ ดาราศาสตร์อย่างเงี้ยก็เป๊ะมาก คือเป็นคิงของสยามที่ยิ่งใหญ่คนหนึ่งแหละสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเออโอเค ต่อมา กษัตริย์พระองค์ใดได้รับถวายพระราชสมัญญานามว่าสมเด็จพระมหาธีรราชเจ้าตอบ
เอ่อ ศิลาราชเจ้า
อืมธีระแปลว่าฉลาด
เมื่อกี้ เมื่อกี้รัชกาลที่สี่อ่ะเขาชื่ออะไรนะ
อ่าถ้ารัชกาลที่สี่เนี่ย อ่าบาง
เอ้ยเจ็ดหรือสี่ที่เป็นบิดาวิทยาศาสตร์ไทยสี่หรือเจ็ดนะ
สี่คือบิดาวิทยาศาสตร์อืม
มันก็ต้องสี่
อ่าแต่ธีรราชธีรราชนี้ใช่ไหมไม่ใช่นะวันมหาธีรราชเจ้าเพิ่งผ่านมาเมื่อเมื่อเร็วๆเนี้ย ที่แบบ ลูกเสืออะไรถึงจะต้องไปทำพิธีวางพวงมาลาอะไรทั้งหลายแหละการกำเนิดลูกเสือไทยใครใครให้กำเนิด
มงกุฎ
เออคือคิงมงกุฎนะ
อ๋อ
อ่าถ้าพูดถึงคิงมงกุฎคือรัชกาลที่สี่นะ คิงมงกุฎฝรั่งฝรั่งเนี่ย
อ๋อครับ
จะเรียกคิงมงกุฎเพราะเขาชื่อมงกุฎตอนแรกเนี่ยทีนี้
ครับ
ในขณะที่พระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวเนี่ยเขาจะเรียกว่า อ่าคิง วชิราวุธ โอเคอันนี้เป็นชื่อเดิมคิงวชิราวุธ
<coughs> ครับ
ต่อมา <coughs> ร้อยยี่สิบสี่ อ่าเดี๋ยวอย่างอันนี้เรารู้จักอยู่แล้วปิยมหาราชเนาะแล้วก็ปกเกล้าเนี่ยก็ไม่มีอ่าไม่มี ไม่มีชื่อมา <coughs> เนี่ยส่วน พระ พระจอมเกล้ามีชื่ออื่นนะ ก็ไม่มีนะ
ไม่ไม่แน่ใจอ่ะ
<coughs> เออโอเค ต่อมา ร้อยยี่สิบสี่ <coughs> อืม ปฏิวัติเปลี่ยนแปลงการปกครองเกิดขึ้นเมื่อใด วันที่เริ่มปฏิวัติเลย
โอ้
หนึ่งจำพศให้ได้ที่มีการเปลี่ยนแปลงการปกครอง
สองสี่เก้าเก้า
เฮ้ย จริงเหรอเพิ่งเปลี่ยนแปลงเหรอ
ฮะเออเออ เพราะปีต่ำสุดก็ต้องเป็นสองสี่เจ็ดห้า
อ่าสองสี่เจ็ดห้านะซึ่งวัน
ยี่สี่มิถุนา
อ่ายี่สิบสี่มิถุนาสองสี่เจ็ดห้า นี่ควรจำนะเป็น แล้วก็มา พระราชทานมอบอ่า อะไรอ่ะ รัฐธรรมนูญให้เมื่อวันสิบวันที่สิบเนี่ยซึ่งก็ อ่าแสดงว่าคือท่านก็เขียนไว้แล้วอะนะแล้วแบบ คนอยากอ่าคน คนก็แบบปฏิวัติก่อนอะไรเงี้ยทั้งทั้งที่ท่านก็วางแผนไว้แล้วว่าจะ ต้อง มอบให้ ให้สักวันหนึ่งแหละเนี่ย
ครับ
แต่ในขณะที่ พอ พอมอบให้แล้วอ่ะเขาก็ มีอำนาจนะเนาะ <laughs> ด้วยความมีอำนาจ เอ่อรัชกาลที่เจ็ดเนี่ยทรงแบบเป็นผู้เสียสละมากๆเลยนะแล้วก็อ่าอย่างแม้กระทั่งพระ พระราชพิธีศพเนี่ยก็ยังเงียบๆอยู่ใน อังกฤษอย่างเงี้ยเออ เนี่ยโอเค กษัตริย์พระองค์ใดเสด็จขึ้นครองราชย์เมื่ออายุเก้าขวบเก้าพรรษา เก้า
ใครอ่ะ
อ่าเวลาเราพูดคำว่าเยาวราชหรือว่า อะไรทั้งหลายแหล่มันจะหมายถึงใคร
หกเหรอ
ไม่
อืม เดี๋ยวเจ็ดกับห้า
อือฮึ
ผมว่าแปดผมไม่ชัวร์
แปดเราก็จะเห็นรูปตอนเป็นหนุ่มแล้วเนาะ ใช่ไหม
ใช่ครับ เจ็ดเออไป
หรอ
ผมว่าเจ็ด
เจ็ดท่านตัวเล็กเฉยๆ ท่านตัวเล็กอืม
อ้าวเหรอ
แต่แบบ
อ้าว
ท่านตัวเล็กแต่ท่านก็ ขึ้นครองราชย์ ตอนอายุเยอะแล้ว
เออ
ตอนตอน
เออเหลือคนเดียวนั่นแหละ
อีกอันหนึ่งคืออ่า แล้วก็ท่านครองราชย์ได้แค่เก้าประมาณเก้าปีเนี่ยสิ่งหนึ่งที่จำเลขเก้าได้เหมือนกันก็คือ รัชกาลที่เจ็ดครองราชย์ได้เก้าปีเนี่ยแล้วก็รัชกาลที่ห้านะเคยเห็นไหมภาพภาพรัชกาลที่ห้าแบบตอนยังมีพิธีแบบ อ่าภาพ รัชกาลที่ห้าขึ้นครองราชย์ ยังเป็นเด็กอยู่เลยนะ รัชกาลที่ห้า ขึ้น ครองราชย์ อืม เนี่ยมีความเป็นเด็กมาเก้าขวบเลย
อ๋อ ครับ
อืม ไหนอะภาพเมื่อกี้
นี่ครับเมื่อกี้
อ๋อยังดูไม่ใช่เก้าขวบแล้วแหละ
เราเราถอยไปอีกมันจะมีรูปตอนแบบเป็นเด็กเลยไม่ไม่ครับไปข้างหลังกลับหลังกลับหลัง
อืม
ก่อนรูปเนนมั้ง
ไม่ ไม่ไม่ใช่
เฮ้ยอะไรเนี่ยนี่ไง
ไม่ใช่นะ
อ๋อ
อ่า นี่ปะโสกัน นี่ไง นี่ไงพิธีโกนผมจุก โกนจุก นะดังนั้นนะพิธีต่างๆที่แบบเริ่มต้นก็ ท่าน ครองราชย์เอ่อท่านขึ้นครองราชย์แล้วแต่ก็ยังไม่ได้แบบมีอำนาจเต็มนะเพราะ จะต้องให้ เจ้าพระยาบรมสุริยวงศ์อำมาตย์อะไรประมาณนั้นชื่อประมาณนี้คือช่วงบุญนาคเนี่ยเป็นคนรักษา อ่าสำเร็จราชการแทนโอเคไหม
อ่าครับ
อืม ดังนั้นอย่างที่มาของการ ของพระที่นั่งจักรีมหาปราสาทอย่างเงี้ยคนที่แบบคัดค้านที่ อ่าตอนแรกคือรัชกาลที่ห้าอยากได้แบบ เหมือนพระที่นั่งอนันตสมาคมที่กลายเป็นแบบ แบบทรงยุโรปไปเลยอะไรเงี้ยแต่ แต่ เจ้าพระยาเสรีวงศ์ศรีสุริบรม <laughs> อะไรไม่รู้ อำมาตย์เนี่ยก็ ก็คัดค้านว่าเฮ้ยควรมีความเป็นไทยอ่ะต้องแสดงความเป็นไทยก็เลยเป็นกลายเหมือนฝรั่งสวมชฎาที่พระนั่งจักรี มหาปราสาทแบบนี้หรือสิ่งต่างๆทั้งหลายแหละอำนาจไม่ได้มีอยู่ในพระองค์เลยพระองค์เลยจะต้องทำการปฏิวัติหรือปรับปรุงเปลี่ยนแปลงหลายวิธีมากนะนั่นคือสิ่งการ ต้องต่อสู้เพื่อให้เกิดการยอมรับเยอะแยะแล้วก็ครองราชย์นานด้วยเหตุผลที่ครองราชย์ตั้งแต่เด็ก
ครับ
ใช่ไหมอ่าสี่สิบสองปีนี่ก็ถือว่ายาวนานมาก
ครับ
โอเค อืม สิ่งหนึ่งที่ควรจำอ่าก็ ยังมีเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยพอสมควรอ่าต่อมา สุนทรภู่ กวีเอกของไทยมีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักทั่วไปในรัชกาลใด มีชื่อเสียงมากในรัชกาลใด
เออรอดน้ำพออร่อย
อืมถูกต้อง
ครับ
มันเป็นนักเลงกลอนด้วยกันไงก็จะชอบพอพิเศษ
อ๋อ
โอเค ในรัชสมัยใดที่ไทยสาสามารถติดต่อกับนานาประเทศทางวิทยุและโทรเลขได้โดยทั่วไปเป็นครั้งแรกเอออันนี้ไม่รู้เลย ไทยติดต่อ วิทยุและโทรเลขเป็น ครั้งแรก
ถ้าถ้านั้นก็บิดาวิทยาศาสตร์แล้วแหละต้องราชการนี้แหละ
ไม่ได้ ไม่เชิงขนาดไม่ขนาดนั้นแบบนี้ ไม่ได้ ไม่เกี่ยวกับบิดาวิทยาศาสตร์ไม่เกี่ยวเพราะว่า
อ๋อเขาเรียกว่าเทคโนโลยีครับ
ก็ไม่เชิงเทคโนโลยีมันไม่ได้ มีในช่วงนี้วิทยุโทรโทรเลขเนี่ย
ไม่ก็ยุคสงครามโลก
อือฮะใช่มันควรจะเป็นยุคสงครามโลกเพราะเขาเอามาใช้ในการสื่อสารตรงนั้นแหละวิทยุโทรเลข ในประเทศไทย ในประเทศไทยเป็นครั้งแรก อือฮึ เทเลฟุงเกน ทดลองสองสี่ห้าหก เออจำง่ายนะสองสี่ห้าหก สองสี่ห้าหก อ่าเข้ามารู้จักครั้งครั้งแรกในสองสี่สี่เจ็ดนะเป็นห้างบีกริม มันรัชสมัยไหนอ่ะ แล้วก็ เอามาใช้บุรชัดเนี่ยได้ ได้เอามาใช้กระบวนการ ในรัชกาลที่เจ็ด อ้าว เดี๋ยว ทีนี้มาใช้ในราชการเรือรบสองสี่ห้าหกทางราชการทหารจัดตั้งสถานีวิทยุโทรเลขถาวรขึ้นเป็นครั้งแรกที่ตำบลสารยาสารแดงในกรุงเทพสถานที่สถานีหนึ่งแล้วก็สงขลาพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวก็ไปทรงเปิดนะ ดังนั้นอันนี้มันจะต้องเป็น อะไร ติดต่อกับนานาประเทศเหรอ
เจ็ด
อันนี้ถือว่าติดต่อกับนานาประเทศไหม ยังเนาะแต่พอรัชกาลที่เจ็ด
ครับ
รัชกาลที่เจ็ดทรงบุกเบิกแล้วก็ริเริ่มทดลองแล้วก็ส่งเครื่องประทับพระองค์ กระจายเสียงไป แล้วใช้ติดต่อกับนานาประเทศ อยู่ไหนอ่ะ <laughs> เออ แต่จริงๆแล้วเป็น พอพูดถึงกองทัพเรือพวกนี้มันก็น่าจะใช่ตั้งแต่สองสี่สี่เจ็ดละรัชกาลที่หกแหละ อืมตอบรัชกาลที่หกแหละ
ครับ
เนี่ยความยากของทำไมเขาโอนงเอเน็ตเขาไม่ให้สอบ เพราะว่าถ้าเป็นความจำแล้วก็มันมีเรื่องของข้อมูลใหม่เหล่านี้มาโดยมาโดยตลอดนะ แล้วแต่ใครมีข้อมูลชุดไหน นะ อืมเพราะฉะนั้นการเรียนประวัติศาสตร์ไม่ได้แปลว่าสิ่งนั้นต้องเป็นอย่างนั้นเสมอไปอันนี้เราตอบรัชกาลที่ถ้านานาประเทศ อ่ะรัชกาลที่หกแหละ อืมเป็นครั้งแรก ต่อมา กษัตริย์พระองค์ใดทรงเชี่ยวชาญโหราศาสตร์สามารถคำนวณอันนี้เพิ่มพูดไปแล้ว เดี๋ยวเข้าห้องน้ำมัน อ่ะมาอันนี้ตอบได้เลยเนาะ
ตอบสี่ครับ
รัชกาลที่สี่ก็คือพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวโอเค
ครับ
เหตุใดจึงกล่าวมีคำกล่าวว่า สมัยพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเนี่ยเป็นยุคเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงบ้านเมือง
แนวคิดชาวตะวันตกเข้าสู่สังคมไทย
อืมเริ่มมีการใช้ อ่า อีกอันหนึ่งก็คือการเริ่มใช้ระบบเงินตราก็ใช้เพราะว่าสนธิสัญญาเบลริงเนี่ย แนวคิดชาวตะวันตกก็มีประกอบประกอบอาชีพอิสระไม่ใช่หรอกนะ ยกเลิกไม่ใช่เปลี่ยนแปลงการปกครองไม่ใช่ อ่ะ ทีนี้มันก็เลยเหลือสองข้อเนี่ย มันจะเอาอะไรเริ่มต้นการเปลี่ยนแปลงบ้านเมือง สิ่งสำคัญเลยอ่ะเป็นปัจจัยสำคัญเลยเรื่องของระบบเงินตรา คือคน คนเริ่มผลิตเพื่อการค้า ซึ่งต้องได้ตัว สิ่งแลกเปลี่ยนเป็นเงินนะในอดีตเนี่ยเราเอาของไปแลกของอ่ะใช่ไหมแต่พอมันเป็นระบบเงินตราปั๊บเนี่ยตัวนี้เป็นตัวสำคัญเลย
ครับ
นะ
อืม
คือมีการเอา ชาวตะวันตกแนวคิดเนี่ยเรายังไม่สามารถแบบ บอกได้ว่านี่คือความคิดของฝรั่งเข้ามาอืมโอเค ไป ร้อยสามสิบ สภาพเศรษฐกิจของไทยในสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้นรายจ่ายของแผ่นดินขึ้นอยู่กับรายได้ของในข้อใด รายจ่ายของแผ่นดิน ได้จาก ขึ้นอยู่กับรายได้อะไร
อืม ไมตรี เฮ้ยไม่ใช่ ภาษีอากร
อ่ายังไม่มีเนาะตอนนี้ระบบมันจะเป็น ระบบอ่าอ่าต่อไปเลยการค้าแบบผูกขาดโดยพระคลังสินค้าคือเมื่อ
อ๋อ
เมื่อต่างชาติมาจะต้องซื้อโดยผ่านพระคลังสินค้าก่อนเนี่ยซึ่งซึ่งพอภายหลังเนี่ยก็ได้มีหอรัษฎากรพิพัฒน์อะไรอย่างเงี้ยนะซึ่ง
ครับ
เพิ่งเปลี่ยนเป็นระบบภาษีอากรนะรายได้รายได้ของแผ่นดินก็เลย เอาตัวนี้แหละมาใช้จ่ายรายจ่ายก็เลยได้จากตรงนี้โอเค ที่เป็นภาษี
ครับ
เหมือนเริ่มทำเป็นภาษีแล้วเก็บปากเรือใหญ่เท่าไหนระวังเท่านี้เราจะต้องจ่ายเท่าไหร่อะไรแบบเนี้ยแต่ทีนี้อ่าทีนี้ฝรั่งก็เริ่มเห็นว่าไม่สมควรคือพอมันไม่มีคู่แข่งเนาะมันผูกขาดเนี่ยมันทำให้ อ่ามันทำให้คนที่ อยากขายของได้มากกว่านี้ไม่ได้เพราะมันต้องโดน ต้องไปจ่ายต้องต้องไปขายให้กับรัฐบาลเท่านั้นอะไรอย่างเงี้ยอืมเลยแบบ ฉันอยากให้ขายให้ชาวบ้านที่มีตังค์ ในเนี้ยซื้อบ้างโดนโดนกันซีนไว้ก่อนอ่ะโอเคป่ะ อืม
ครับ
เลยไม่แพงโอเค that's it อ่ะ เออหมดแล้วโหสามวิชา
เออ
พอดีเลยอ่ะ อืม อ่ะ เดี๋ยวนี้ส่งให้ วิชาอื่นไปดูเองเนาะ อยากรู้อยากให้เห็นคะแนนพวกนี้ดีๆขึ้นนะลองทำแบบตั้งใจทำจริงๆได้ไหม
ได้ครับ
เราจะได้รู้ว่าเฮ้ยจริงๆแล้วอีวิชาพวกนี้เป็นยังไงกันแน่ นะ เออ ได้ไหมขอแบบ ไม่ต้องทำนาน คือหาวิธีที่จะทำให้เร็วเออ โอเค that's it จะได้รู้ว่าเฮ้ย ที่ อ่าไอ้พวกเนี้ยต้องไปเพิ่มไหมเพราะถ้า สมมุติว่าได้สามวิชานั้นเยอะแต่น้ำหนักมันน้อยอ่ะ มันก็จะไม่สู้เท่ากับได้วิชาพวกนี้นะ ถูกไหม
ครับ
เออ ดังนั้นก็ลองทุ่มๆให้มันหน่อยสิ โอเค that's it อ่ะงั้นวันนี้เท่านี้ อ่ะถ่ายแป๊บ